อัปเดต หก Mechanical Keyboard รุ่นใหม่น่าซื้อเข้าไทยมาล่าสุดในช่วงเดือน หก แต่ละรุ่นบอกเลยว่าเทพคุ้มค่าน่าใช้มากๆ จะเป็นรุ่นที่เพื่อนๆรอกันอยู่ไหม ไปอัปเดตพร้อมกันกับ FreshZ ได้เลย ขอเวลา สิบ วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของ FreshZ อยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วย หรือจะมาเป็นชาวข้างรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye อันดับที่ หก EPOMAKER RT หนึ่งร้อย นี่เป็นอีกหนึ่ง Mechanical Keyboard ที่มีจอแยกมาให้เหมือนกับเป็นทีวีย่อไซส์เลยแหละ แล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยคนให้ความสนใจเยอะมากค่ะ ก็มันเท่อะนะทุกคน ด้วยการดีไซน์แบบเรโทรสีออก earth tone หน่อยๆ แถมยังมีการเล่นดีไซน์ส่วนเว้าส่วนโค้งมาอีก ใครที่ชอบทั้งความล้ำด้วย และก็ยังย้อนยุคอยู่ด้วยเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ โดยสเปคที่น่าสนใจของ EPOMAKER RT หนึ่งร้อย เนี่ยจะเป็นขนาดคีย์บอร์ด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมี side numpad มาด้วยจำนวนปุ่มทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ปุ่ม พร้อมกับ knob แล้วก็ mini display นะคะ เราสามารถถอดออกได้ด้วยนะ วัสดุเคสของเขาเป็นพลาสติกค่ะ ระบบการเชื่อมต่อให้มา สาม โหมดเลยก็คือเสียบสาย Type C Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ โดยมีแบตเตอรี่อยู่ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ให้มาเยอะมากๆ ตัว keycap เป็น พี บี ที ค่ะ โปรไฟล์ keycap เป็น เอ็ม ดี เอ สวิตช์มีให้เลือก สาม แบบด้วยกันตอนนี้ที่เข้ามาในไทยนะ ไม่ว่าจะเป็น Flamingo Sea Salt หรือว่า Basilica ส่วนสเปคของ พี ซี บี ค่ะ รุ่นนี้มีการรองรับ Hot Swap มาให้ใส่ได้หมดเลย สาม pin ห้า pin ตัวไฟวางมาแบบ South Facing Switch แล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี นะคะ โครงสร้างคีย์บอร์ดเป็น Gasket แล้วก็มีการ mod โฟมมาให้แล้วเรียบร้อย โปรแกรมสามารถโหลดเพิ่มได้อีกด้วย หากใครติดตามเหล่ายูทูบเบอร์สายคีย์บอร์ดในต่างประเทศเนี่ยก็จะเห็นรีวิวตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะ ตอนนี้ในไทยมีเข้ามาโดยร้าน Gaming Planet เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ไปจนถึง สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ราคามีการเปลี่ยนแปลงตามสวิตช์ที่เราเลือกนั่นเอง แอบมากระซิบบอกสำหรับคนที่ดูคลิปนี้สักนิดนึงค่ะว่าภายในเดือนนี้หรือว่าในอนาคตนะคะ ช่องของ FreshZ จะมีรีวิวตัวนี้ด้วย ฝากติดตามกันหน่อยนะคะ ยังไงจะป้ายยาให้กับทุกๆคนแน่นอน อันดับที่ ห้า กับ Monsgeek เอ็ม สาม Custom Keyboard ขนาด ที เค แอล ที่ราคาดีที่สุดจากค่ายลูก Akko นะคะ ตอนนี้เขามีการเปิดค่ายใหม่เข้ามาเพิ่มเป็น Monsgeek เนาะ โดยรุ่น เอ็ม สาม ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มาสานต่อ Layout ไม่ว่าจะเป็นจากตัว เอ็ม หนึ่ง ที่เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าตัว เอ็ม สอง ที่มีไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ โดยตัว Monsgeek เอ็ม สาม เนี่ยจะมาในแบบ bare bone เนาะ เราสามารถไปเลือกสวิตช์ keycap ได้ตามใจชอบเลย แล้วน้องมาในราคางบหลักพันเท่านั้นเอง โดยตัวนี้ที่มีเข้ามาในไทยค่ะ เขาจะมีให้เลือกหนึ่งสีด้วยกันก็คือสีม่วง แต่ในอนาคตจะมีสีอื่นเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีเทาอะไรแบบนี้ หากใครอยากจะประกอบ ที เค แอล ไซส์นี้ก่อนก็ต้องเลือกเป็นสีม่วงไปก่อนนะคะสำหรับสเปคของ Monsgeek เอ็ม ทรี ค่ะ ขนาดคีย์บอร์ดเป็น ที เค แอล เนาะจำนวนปุ่มทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ปุ่ม วัสดุเคสของเขาเป็นอลูมิเนียมขึ้นรูปแบบ ซี เอ็น ซี ระบบการเชื่อมต่อจะรองรับแค่แบบเสียบสายอย่างเดียวนะคะ เป็น ยู เอส บี Type C เพจที่ให้มาจะเป็นโพลีคาร์บอเนต พี ซี บี มีการรองรับ Hot Swap มาให้นะคะ ห้า pin แล้วก็วางไฟ อาร์ จี บี มาแบบ South Facing Switch ส่วนของโครงสร้างคีย์บอร์ดค่ะ แน่นอนว่าต้องเป็น gasket แล้วก็มีการแถมโฟมต่างๆ มาให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกจัดสรรได้หมดเลย ส่วนโปรแกรมค่ะ ตัวนี้เขารองรับเป็นของ คิว เอ็ม เค แล้วก็ Via เนาะ เพื่อนๆสามารถไปปรับปุ่มอะไรต่างๆก็ได้ จากที่เฟซเคยทำรีวิว Monsgeek เอ็ม วัน มาของแถมด้านในค่อนข้างจะเยอะมากๆ แล้วก็คุ้มค่าในงบราคาหลักพันนะคะสำหรับค่าตัวของน้อง Monsgeek M สาม เนี่ยจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เมื่อเทียบกับหลายๆตัวในตลาดถือว่าน่าสนใจนะ คุณได้ทั้งเคสอลูแบบนี้ดีไซน์พรีเมียมวัสดุดีมากการดีไซน์อะไรต่างๆ ยังไงถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สามารถไปสั่งซื้อกันได้แล้ว ตอนนี้มีเข้าไทยมาเรียบร้อย เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะคะ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับ Monsgeek เอ็ม ที อันดับที่ สี่ SKYLOONG จี เค เจ็ดห้า ตัวนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นรุ่นใหม่มากนะคะ แต่เฟซลองไปส่องมาก็คือ keycap ของเขามีเข้ามาแบบใหม่เพิ่มทุกคนจะมี สอง แบบด้วยกัน จะเป็นตัว Dark Tail นะคะ แล้วก็จะมีอีกลายหนึ่งที่แบบสดใสน่ารักหน่อยๆสไตล์แบบผู้หญิง ส่วนตัวเฟซแล้วที่ลองส่องมานะตัว Dark Tail อ่ะค่อนข้างจะคุ้มมาก เพราะว่า keycap ของเขามันจะเป็นตัว พี บี ที ข้างบน แล้วก็ด้านล่างอ่ะมันจะมีความใสขึ้น เออ อันนี้เราไม่ต้องไป mod ไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วใช้เดิมๆก็ได้ ให้มาแบบนี้ถือว่าน่าใช้สุดๆค่ะ ก็เลยหยิบเอาอันดับเนี้ยมาแนะนำให้กับเพื่อนๆกัน เผื่อใครกำลังอยากได้คีย์บอร์ด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้อยู่ ก็สามารถไปเลือกรุ่น SKYLOONG จี เค เจ็ดห้า กันได้สำหรับสเปคของเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นขนาดคีย์บอร์ด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ มีปุ่มทั้งหมด แปดสิบ ปุ่ม แล้วก็ยังมี knob มาอีกด้วย วัสดุเคสของเขาค่ะ เป็นเคสพลาสติก เอ บี เอส สามารถเชื่อมต่อได้ สาม โหมดเลยก็คือ ยู เอส บี Type C Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง โดยมีแบตเตอรี่มาให้อยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ keycap อย่างที่บอกไปค่ะว่าจะเป็น พี บี ที แล้วก็จะมีการทำด้านล่างให้เป็นแบบใสโดยใช้วัสดุ เอ บี เอส สวิตช์ก็มีให้เลือก สาม ตัวด้วยกัน มี Glacier Rose Glacier Yellow Glacier Silver แผงวงจรมีการรองรับ Hot Swap นะคะ แล้วก็ยังมีโหมดไฟ อาร์ จี บี ต่างๆ มาให้ปรับเล่นได้อีกด้วย ส่วนโครงสร้างคีย์บอร์ดของเขาค่ะจะเป็นว่า Light Gasket อันนี้เป็นโครงสร้างพิเศษจากทาง SKYLOONG เขาเลย ด้านในมีการ mod โฟมมาให้อีกด้วยค่ะ โปรแกรมตัวนี้ SKYLOONG มีให้โหลดเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็โหมดไฟเยอะมากจริงๆ อันนี้เข้าไปปรับในโปรแกรมได้เลย ยังไงถ้าเกิดใครอยากทำความรู้จักสำหรับ SKYLOONG จี เค เจ็ดห้า มากกว่านี้เฟซมีรีวิวให้ดูด้วยเนาะ แต่ตัวนั้นอาจจะเป็นเคสอลู โดยรวมฟังก์ชันอะไรหลายอย่างเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันค่ะสำหรับราคาของ SKYLOONG จี เค เจ็ดห้า Keycap ตัวนี้นะ น้องมีค่าตัวอยู่ที่ สาม พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หากใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลย มีสต็อกแบบเยอะมากจากร้าน Gaming Planet ค่ะ อันดับที่ สาม JAMES DONKEY อาร์ เอส สอง สามจุดศูนย์ เมื่อช่วงปีก่อนเฟสได้รีวิว JAMES DONKEY อาร์ เอส สอง ไปนะคะ เป็นอีกหนึ่ง Mechanical Keyboard ที่เสียงดีมากๆ แต่ตอนนี้เขามีการอัปเกรดสเปคให้มีความน่าใช้กว่าเดิม ก็คือเพิ่มจอเข้ามาแล้วก็จะมีสีสันแบบใหม่อีกด้วย ใครที่อยากได้จออยู่ในคีย์บอร์ดนะคะ สามารถใส่ไฟล์จิ๊บดูข้อมูลของคีย์บอร์ดได้ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจค่ะสำหรับสเปคของ JAMES DONKEY อาร์ เอส สอง สามจุดศูนย์ เนี่ย ตัวนี้เป็นขนาดคีย์บอร์ด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีปุ่มทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ปุ่มพร้อมกับ knob แล้วก็จอ ที เอฟ ที วัสดุเคสเป็นพลาสติกค่ะ ระบบการเชื่อมต่อรองรับ สาม โหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเสียบสาย Type C Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Bluetooth โดยมีแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ค่ะ Keycap เลือกใช้เป็น พี บี ที Double Shot สวิตช์ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ใหม่นะคะ ชื่อว่า White Wing Switch เพจที่ให้มาจะเป็น เอฟ อาร์ โฟร์ อันนี้ดีมากๆ แผงวงจรแถมมีการรองรับ Hot Swap วางไฟมาแบบ South Facing Switch แล้วก็ยังมีไฟ อาร์ จี บี อีกด้วย โครงสร้างคีย์บอร์ดค่ะ เป็น Gasket มีการ mod โฟมมาให้สำหรับโปรแกรมก็มีการรองรับโปรแกรมของตัวเองอีกด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยยังสามารถยิงเลเซอร์ภาษาไทยเข้าไปเพิ่มได้เพราะแบบเดิมๆอาจจะเป็น Eng ล้วน โดยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หากเพิ่มเลเซอร์ไทยก็จะบวกราคามาหน่อยเป็น สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง โดยเจ้าตัว JAMES DONKEY อาร์ เอส สอง สามจุดศูนย์ เนี่ยร้าน Big Penguin ก็เอามาวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ หากใครซื้อตอนช่วงโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็น Double Day หรือว่าลดช่วงกลางเดือนท้ายเดือนอ่ะ ก็สามารถเอาโค้ดลดอื่นๆอ่ะมาช่วยลดได้อีกจากตอน หกจุดหก นะเฟสอ่ะเจอโค้ดลดมาทุกคนเหลือแบบถูกมากอ่ะไม่เกิน สี่พัน บาท อันเนี้ยค่อนข้างจะคุ้มเลยค่ะ เพราะว่าเป็นรุ่นใหม่ด้วย ยังไงก็ลองไปเลือกซื้อในราคาที่ตัวเองทำได้ถูกที่สุดละกันเนาะจะได้แบบคุ้มๆกันไปเลย อันดับที่สอง Melgeek Mojo แปดสิบสี่ และ Melgeek Mojo หกสิบแปด จะบอกว่าทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยเขามีสเปคเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยนะคะ แต่เพียงแค่ตอนนี้ในไทยอ่ะมีการนำเข้าสีใหม่เข้ามานั่นเองเพื่อนก็เลยถือว่าเออเอามาอัปเดตข่าวให้เพื่อนๆได้รู้กันด้วยเผื่อใครกำลังเลือกซื้อสองรุ่นนี้อยู่ แต่อาจจะลืมสีใหม่นี้ไปนะคะ เริ่มกันที่ตัว Melgeek Mojo หกสิบแปด กันก่อนละกันเป็นคีย์บอร์ดไซส์เล็กเนาะโดยสีใหม่ที่เข้ามาค่ะเขาจะชื่อว่า Cristian โดยจะออกเป็นโทนสีชมพูค่ะตัดมากับสีดำใครที่ชอบแบ็คพิงก็น่าจะอินอยู่นะส่วนอีกรุ่นหนึ่ง Melgeek Mojo แปดสิบสี่ มีสี Vapor Wave เข้ามา โดยจะออกเป็นสีโทนม่วงซึ่งสวยมากทุกคน อันนี้เฟซเคยเอาไปลงข่าวในเพจเฟซเนาะ คนให้ความสนใจเยอะมาก หากซื้อไปให้แฟนจัดโต๊ะคอมเนี่ย บอกเลยว่าเด็ดจริงสีนี้ ยังไง เดี๋ยวเฟซจะขึ้นสเปคให้ดูแล้วกันเนาะคร่าวๆว่า สอง รุ่นนี้มีความแตกต่างกันยังไงบ้าง แต่จากที่ดูก็น่าจะต่างกันที่ไซส์นะคะ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลตัดสินใจแล้วกัน ส่วนรีวิวเฟซมีรีวิวเหมือนกันนะคะสำหรับ Mojo หกแปด นะ สามารถเข้าไปดูกันได้เลย ในฝั่งของราคาค่ะ เอาตัว Melgeek Mojo หกแปด กันก่อน ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ บาท หากขยับไซส์ใหญ่มาเป็น Melgeek Mojo แปดสี่ นะคะ ราคา เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้แล้ว เดี๋ยวเพชรจะแปะพิกัดสั่งซื้อไว้ให้เป็นของร้านคีโปนั่นเอง อันดับที่หนึ่ง Machenike เค ที หกแปด Pro ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งคีย์บอร์ด Mechanical Pre-built ที่น่าใช้พอสมควรค่ะ เริ่มที่การดีไซน์ของเขาก่อนเลย มีการเล่นแผงไฟ แอล อี ดี มาให้ตรงนี้ เพื่อนๆน่ะสามารถไปปรับแต่งอะไรต่างๆ ได้ในโปรแกรมหมดเลยนะ บอกเลยว่าอย่างเท่อะแวบแรกที่เฟซเห็นรุ่นนี้ทำให้เฟซอะนึกถึงตัว Cyberboard แต่อันเนี้ยราคาถูกลงมากว่า ห้า เท่าด้วยกัน ก่อนหน้านี้ที่มีการวางจำหน่ายนะคะ จะเป็นรุ่น เค ที หกแปด สเปคเขาก็ถือว่าดีแล้วนะ แต่ตอนนี้ในไทยที่นำเข้ามาจะเป็นรุ่นแบบขาย global แล้วก็เพิ่มสเปค Pro มากกว่าเดิม ก็ยิ่งน่าใช้เข้าไปอีก ใครที่อยากหาคีย์บอร์ดตัวจบดีไซน์แบบล้ำๆเท่ๆ ฟังก์ชันเยอะๆ ตัวนี้ตอบโจทย์มาก เป็นทั้งคีย์บอร์ดไร้สายด้วย มีสีให้เลือกทั้งสีดำสีขาว มีความใสนิดๆนะ อันนี้เฟซจับของจริงมาแล้วก็เลยพูดได้นะคะ เพราะว่าช่องเราใกล้จะมีรีวิวอะแหละ ก็เลยหยิบอันดับนี้มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนั่นเองค่ะ มาดูในฝั่งของสเปคกันบ้างสำหรับ Machenike เค ที หกแปด Pro เนี่ย เป็นขนาดคีย์บอร์ด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีปุ่มทั้งหมด หกสิบแปด ปุ่ม แล้วยังมาพร้อมกับ knob แล้วก็ toggle อีกด้วย วัสดุเคสค่ะ เป็นพลาสติกมีความใสเล็กน้อย ระบบการเชื่อมต่อให้มา สาม โหมดด้วยกันก็คือ ยู เอส บี Type C Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง โดยมีแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ keycap ของเขาเป็นโพลีคาร์บอเนตค่ะ มีความใส สวิตช์เป็นของค่าย Gateron เป็นรุ่น North Pole Yellow พี ซี บี มีการรองรับ Hot Swap ไฟวางมาแบบ South Facing Switch และมีโหมดไฟ อาร์ จี บี ปรับได้ทั้งตรงบริเวณพิมพ์ และก็ตรงบริเวณ Smart แอล อี ดี นี้นะคะ โครงสร้างคีย์บอร์ดเขาเป็น Gasket ค่ะ พร้อมกับ mod โฟมมาให้แล้วเรียบร้อย โปรแกรมก็มีการรองรับเป็นโปรแกรมของค่ายเขาเองเลย ยังไงถ้าเกิดใครสนใจ Machenike เค ที หกแปด Pro นะคะ ตอนนี้ทางร้าน Hardwareizer นำเข้ามาเป็นที่เรียบร้อย โดยมีราคาอยู่ที่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับมีการรับประกันสินค้าในไทยให้ หนึ่ง ปีด้วยกัน ใครที่มีปัญหาอะไรสามารถติดต่อทางร้านแล้วก็รับ Support Service ตรงนี้ไปได้เลย เดี๋ยวเฟซจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ถ้าเกิดคุณไป search เองเนี่ย มันอาจจะเจอร้านจากจีน อาจจะไม่ได้ดีเท่า รวมไปถึงว่าการขนส่งที่รอนานเพราะเนี้ยเป็นของที่พร้อมส่งเลยในไทยค่ะ ยังไงก็ลองไปดูรายละเอียดกันได้ แล้วก็เดี๋ยวมีคลิปรีวิวมาให้ดูกันด้วยเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับอัปเดต หก Mechanical Keyboard รุ่นใหม่ที่เข้ามาในไทยล่าสุดช่วงเดือน หก นี้ บอกแล้วว่าแต่ละรุ่นเนี่ยน่าใช้จริงๆ ไม่งั้นผมไม่ทำคลิปนี้ขึ้นมาแน่นอน ยังไงถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วย เพราะว่าทีมงานของเราเนี่ยตั้งใจทำกันมากๆเลยครับผมสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย